ตักหนึ่งครั้งฉากหนึ่งครั้งฉากสองครั้ง ยืดตัวตรงมือกอดอกไม่ก้มหน้าหมวกวางที่พื้นหรือวางที่ตักก็ได้ ไฟร้อน ต้องอดทน เพราะเป็นลูกเสือ จะสาธิตการติดเตา โดยใช้น้ำมันและกระดาษทิชชู่ บางคนจะใช้ยาง จะใช้ แอลกอฮอล์ อะไรก็ได้ แต่วันนี้จะสาธิต ใช้กระดาษทิชชู่แล้วก็ น้ำมันทำกับข้าว หมู่หนึ่ง ขอยืมน้ำมันทำกับข้าวหน่อย
ขโมยทิชชู่ใครมา อ๋อแล้ว ติดไหม อันนี้ใส่อะไรไว้บ้างครูบอกนักเรียนสิ โทรศัพท์เอาใส่เตาไหม ไม่ใส่
อันนี้เขาเรียกว่า This is a เตา อ๋อไม่ใช่โดนคุตู่ตบ เตาถ่าน ใครมา ครูหญิง ในนี้
ใส่อะไรบ้าง
จะมีไม้ รองก้นไว้ นะเอาไม้รองก้นก่อน อันนี้อะไร
ทิชชู่
ทิชชู่วางไป
แค่นี้
แค่นี้เอาน้ำมันเทให้หมดขวด อุ้ย
เอาไม้รองก้น
ออกไม้รองก้นแน่เห็นไหมมีคนเล่นด้วย น้ำมันเทใส่เข้าไป
เอาแล้วเด็กๆเอาที่ไหนทอด
ไม่ได้เทหมดครับเทแค่นิดเดียว
อ่าไหนลองสิ
เท
โอ้เยอะแล้วนะ เยอะไป
อย่าทาเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษพระเดี๋ยวพระต้องมาแก้อีก น้ำมันเทเข้าไป
เดี๋ยวพระจะงงอีก
จุด ขอทานหน่อยขอทานหน่อย
ผ่านก็ของ
ขอทานหน่อยหมู่หนึ่งขอทาน
ทำไมขอ
เดี๋ยวเราจะติดให้หมู่หนึ่งเรียบร้อยเลย
พอเตาก็ของหมู่หนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ติดด้วยเดี๋ยวพอทิชชู่หมดก็ดับ
ไม่เซโอ้โหไม้เรามีเยอะเนี่ย
หักก่อนไหม
ไม่ต้องหัก
อืม อ่ะหยิบมาลงหยิบ
อ้าวดูนะเวลาไปทำอ่ะ จะได้ติดเตาได้
ไม่ชอบเลยมีควันอ่ะมีเตาอะไรควันไหม
ไม่มีครับ
พี่จะสับสน
ติดยัง
ยัง
ง่ายไหม สุมไม้เข้าไป
เออนี่เหมือนรอบกองไฟเลยนะ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
ก็ยังเล่น
ยังเล่นได้โอ้โหมีคนเล่นเห็นไหม
ไอ้ชาย คุณชาย
ติดหรือยังครับ
มีควันอ่ะ
เมื่อติดเสร็จแล้ว เราก็ดำเนินการเอาอะไรใส่ ถ่าน ใส่ถ่าน
อันตรายได้ไหม อันตรายได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวระเบิด ไม่ต้องไม่ต้องหรอกครับผมมีมือมา เดี๋ยวผมไปล้างได้ นะ
ทำไมทำเหมือนไม่ร้อนเลยคะ
ไม่ร้อนนะครับ
ไหนลองใหม่อีกรอบ
นี่
เออ
ติดหรือยัง
ยัง
ยังไม่ติดอีกเลยควันจะท่วมบ้านขนาดนี้แล้วครับ ติดแล้ว
แค่นี้ต้อง
ใช่
เอาไม้
บริเวณนี้ได้นะครับ จนถึงหมู่สิบหกเรียงกัน หาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับไม่โดนแดด ตัวแทนหมู่อนุญาตให้ยืมโต๊ะที่โรงอาหารได้หนึ่งตัวต่อหนึ่งหมู่ โต๊ะนะครับโต๊ะสีขาวนะครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งหมู่ ส่งตัวแทนไป รับโต๊ะเองที่โรงอาหารนะครับหลังจากใช้เสร็จก็เอาไปคืนที่เดิมได้ยินไหมครับ หมู่หนึ่งยกมือ หมู่สอง สาม สี่ ห้า หกหมู่เจ็ดหมู่แปด เฉพาะในหมู่อย่างเดียวยืนขึ้นครับ ไปยืนตามจุดตัวเองครับสมาชิกจะได้ไปหาตัวเองถูก เอาไปลูกเลยไป ยืนตามจุดตัวเองเลย เดี๋ยวน้องจะได้ไปหาถูกจะได้ไม่ วุ่นวายครับ แล้วนี่อยู่ไหนครับเนี่ย เซฟ เซฟยืนตรงนี้เหรอนู่นเป็นล็อกอ้อมตรงนู้น เรียงตามนู้นครับ ไหนหมู่สองที่ไหนยกมือหมู่สอง ในหมู่หมู่สอง ป้องหมู่อะไรครับ ไหนหมู่สองใครอ่ะ
ยกไวๆยกไวๆ หมู่ไหนไม่มีเตานะครับให้นักเรียนมาเอาอิฐไปทั้งหมดสามก้อนหมู่ละสามก้อนนะครับ หมู่ไหนติดเตาไม่ได้ขอความอนุเคราะห์ได้ ก่อนที่จะทอด หรือว่าต้มนะครับ รอให้น้ำเดือดซะก่อนก่อนที่จะใส่อุปกรณ์เช่นไก่ หมู กุ้งนะครับให้น้ำเดือดซะก่อน น้ำแข็งน้ำแข็งจะอยู่ด้านหน้า ถังสีแดง ให้เสร็จแล้วพร้อมที่จะรับประทาน จึงมาตักน้ำแข็งนะครับ ส่วนข้าวเมื่อพร้อมแล้วส่งตัวแทนไปขอข้าวที่โรงอาหารได้ กับข้าวเสร็จแล้วให้แต่ละหมู่เขียนชื่อหมู่ของตนเอง แล้วส่งที่บนโต๊ะ จัดจาน ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะส่งด้วย รอก่อน ลูกชิ้นเลยเขาทานอะไรอีกครับทานอะไร ทานอะไร เสร็จไปก็ทานเลย มีไก่ทอดมีเมนูต้มมันจะเป็นต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่ ผักกาดขาว โอ้ คุณการครับเมื่อคุณทำอย่างนี้นะครับมะละกอคุณจะเละแล้วครับ
หน่อยนึงมีงานนะการเป็นการ
เออ อะไรครับเมนูนี้ปลาย่างนะครับ โอ้โหปลาย่าง ปลาย่างเขาหั่นมาเรียบร้อยเลยครับคุณแล้วนะ
ฮะ
ปลาย่าง
ทำไม
เขาไม่ยอมเอาเป็นตัวย่างเลย
กลัวไม่สุก
แต่ผมได้ข่าวมาว่าปลากลุ่มนี้เขาจะเอาต้มครับ
ทำไม
เขาจะเอาต้มอย่างเพื่อนเลยเอาไปย่าง
ฮะเราจะได้
นั่นน่ะสิครับดีนะผมเดินมาก่อน
ไม่งั้นอด
ไม่งั้นเราเป็นปลาย่างเลย
ไม่งั้นเราจะได้กิน
เออ คุณไม่มีอะไรที่จะลองเลยเหรอครับ
ครูหน่องชิมก็หมดแล้ว
มีหลายอย่างอย่างเช่น
มีอย่างเดียวเนี่ยอย่างเช่นน้ำตกกับ
น้ำตกไก่ทอด สุกี้ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอด
ไม่มี
ยังไม่ได้ทำ
อันนี้มันเป็นน้ำมีน้ำตกหมูกับหมูน้ำตก
ใช่ครับ
มีสองเมนู
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำตกหมู
เดี๋ยวพาไปเอาลาบเลือดหมูหนึ่งครับ
อ่ะเขาบอกว่า
โอ้โห
ครูชิมให้หน่อย
เจ้าถิ่น ครับอิฐเอามาจากอิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนานครับ
ไม่ใช่ครู
อิฐนี่นะครับตกข้างต้นโพครับ หรือว่าแปลงเกษตรของคุณภูรักษ์นะครับ อิฐเก่าๆเหล่านี้มีตำนานนะครับเป็นไงครับเปรี้ยวหวานมันเค็ม
มีทุกรส
เผ็ดอร่อยอร่อย
เปรี้ยวและ
เปรี้ยว
เค็มและ
เค็มแล้ว
หวานและ
หวาน
มันและ
มันมันเหลืออะไรครับ
เหลืออร่อย
เหลืออร่อยแสดงว่า
ค่ะ
ยังไม่อูมามิคุณจะให้ผมทานของเผ็ดผมทานไม่ได้
ฮะ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้
เมื่อกี้ไม่รู้รสก็พันเดิมก็ได้
นี่อะไรนะครับ
อย่าพูด
อันนี้อะไรครับ ไก่ ป๊อก ทอด ไฟเดือดหรือยังครับอ๋อเอาถ่านใส่ได้นะครับ ไฟคุณจะมอดหมดแล้ว เออ แล้วก็ลูกชิ้นปิ้งถ่านครับอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งไม้ครับ โอ้ย
อะไรคุณโดม
ใครครับ
คุณโดม
ครูโดมเหรอครับไหนครูโดมอยู่ไหน
คุณโดมเดินอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลยถามว่ามี
ครูโดมเหมือนจะเมื่อย
พอดีเดินครบทุกหมู่อีกพอดี
โอ้โห อ้าวคุณคุณหนาไม่ดูหมู่แปดนะครับ
อ้าวเหรอ
นี่หมู่แปดใช้น้ำมัน องุ่นนะครับ ใส สะอาด
นี่ลูกชิ้นปิ้งไม่ธรรมดาด้วย
ลูกชิ้นปิ้งไม่ธรรมดาอย่ากรุณาเอาไม้ใส่เข้าไปครับเพราะว่ามันจะดำครับ
ใช่ เออคุณอย่าปิ้งตรงมีไฟสิคะ
อืม
คุณต้องปิ้งตรงที่มันไม่มีไฟ
ใช่ ช่วยๆกันครับ
คุณดูลูกชิ้นซะก่อน
ไปดูลูกชิ้นครับอย่าให้เอาไม้ใส่หน่อย
อะไร
โอ้โหหมูนี้ครับอะไรย่างครับ ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด
หมูย่าง ผัดผัก ต้มยำ ปิ้งไก่ ที่พูดมาเนี่ยกินไม่ได้สักอย่างเลยเพราะว่ายังไม่สุกครับ
ยังไม่สุก
อืม
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
มะนาวอันนี้มะนาวหรือส้มโอครับเนี่ย โอ้โห
โอ้โห คุณน้อย
นี่มะนาวหรือส้มโอครับเนี่ย
นี่เปรียบเทียบกับหน้าเขาหน่อย
คุณผู้หญิงเอามะนาวไปทำส้มตำไหมครับดูมะนาวเลยครับเนี่ย
มะนาวมะนาวตัด
โอ้โหลูกใหญ่กว่ากำปั้น คุณครูโก้ครับอย่าลืมเป็นคณะกรรมการนะครับ
ใครนะ
คุณครูโก้ครับคุณครูอโนไทย ปิ้งให้ได้ รางวัลที่หนึ่งเลย แกงเขียวหวาน
ใส่มะเขือเปราะแต่หัววันเลย
เก้า พนมมือ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง ไม่ได้ยิน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.